ดูก็แล้วกันนะครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับหลายท่านก็คงเดินทางเข้ามาตอนนี้กำลังคัดอยู่คัดกันอยู่นะครับ นี่ขอขอ เป็นการซื้อขายกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชั่งกิโลเนี่ย ครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้ผมเองเดินทางมาดูทุเรียนนะหลายคนสงสัยเอ๊ะวันนี้ผมมาเนี่ย รู้สึกว่ามัน ก็ยังคึกคืนอยู่ในเรื่องของทุเรียนนะแต่ว่าราคาเนี่ยหลายท่านบ่นให้ผม ได้ฟังนะครับว่าราคาช่วงนี้มันราคาตกมานิดนึงนะครับอย่างเบอร์สวยเนี่ยผมได้ได้ได้ราคามาจากภาคใต้เลยนะลงที่รับซื้อนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะเบอร์สวย เอ บี เอ บี หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่าก็ราคาประมาณนี้นะครับมาถึงที่นี่เท่าไหร่ หลายท่านก็คงอยากจะรู้แล้ววันนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาดูทุเรียนเนี่ยนะครับหลาย หลายเบอร์เลยตรงนี้อยู่ที่ตลาดไทนะครับดูที่ท้ายรถก่อนนะครับผมจะพาทุกท่านดูฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับเขาบอก โหวันนี้เนี่ยผมได้ดูราคาเนี่ยทุกท่านทุกท่านคงอยากรู้แล้ววันนี้ราคาเนี่ย จากที่ภาคใต้นะ อันนี้จะเป็นจะเป็นเบอร์ที่ไม่ใช่เบอร์ส่งออกนะครับเป็นเบอร์ ท้ายรถเดี๋ยวผมพาเดินดูก็แล้วกันนะครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับหลายท่านก็คงเดินทางเข้ามาเนี่ยเดินทางเข้ามาซื้อขายกันผมเองก็มา หยุดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะสอบถามราคาให้ร้านท้ายรถก็แล้วกันหรืออาจจะเดินไปทางไหนก็เดี๋ยวตามไปนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาดูเลยก็แล้วกันเดี๋ยวดูด้านหลังผมนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้เป็นราคาผมจะพานะครับตอนนี้กำลังคัดอยู่คัดกันอยู่นะครับเป็นเบอร์ของทุเรียนใต้เนาะ โอ้โหเสียงเพราะเลย มีการเคาะทุเรียนกันเสียงเพราะเลย เดี๋ยวผมพาดูราคา อย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นเอ่อ เป็นหมอนทองนะครับเนื้อนี้เนาะอันนี้จะเป็นเนื้อโชว์เริ่มต้นที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเข้าไปถามนะครับ นี่เคาะเคาะอย่างนี่เสียงอย่างเพราะเลย ที่อย่างอย่างเบอร์เบอร์นี้ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอ
ผมก็ใจ
อันนี้
คัดอย่างเดียวเนาะเกียร์ มา
อันนั้นจะนี้
อันนั้นชะนีชะนีเท่าไหร่ครับ
อันนี้แปดสิบบาท
แปดสิบบาทแล้วหมอนหมอนทองเบอร์นี้
จ้ะ เออนั้นร้อยสาม
ร้อยสามนะ
จ้ะ
สูงสุดเท่าไหร่วันนี้ครับ
ก็ไม่เกินร้อยสี่สิบ
สูงสุดไม่เกินร้อยสี่สิบ
จ้ะ
ประมาณนี้เนาะ
สวยสวยเลยนะ
เบอร์สวยแล้วเนาะมาถึงมาถึงตลาดไทยไม่เกินร้อยสี่สิบนะครับ
ครับ จ้ะ
อ่า เป็นของนครนะครับเนาะ
ครับของนคร
ของนครนะครับนี่ราคานี้นะครับไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ คุยกันดีๆร้อยสามห้าได้
ได้
นะคุยกันดีๆร้อยสามห้าได้นะครับ
ได้ได้
อ่าในประมาณนี้นะครับที่ตลาดไทยเนาะวันนี้ท้ายรถเดี๋ยวผมพาดูเบอร์เล็กก่อนหลายท่านอยากดูเบอร์เล็กเท่าไหร่นะเฮียวันนี้
เบอร์เล็กเบอร์เบอร์เล็กขายไปร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาทเนาะ
ครับ อันนี้เป็นพื้นกลางพื้นกลางร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้า
พื้นกลางร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้า
อย่าง
อย่างอย่างนี้นะลูกนี้
อย่างนั้นไอ้เป็นเบอร์หัวมันก็ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบนะเบอร์หัวร้อยยี่สิบนะครับเบอร์สวยร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
อ่าเบอร์เล็กร้อยห้าบาทเนาะ นะครับอ่ะ สนใจนะครับช่วงนี้ยังมีอยู่ที่ท้ายรถเลยแล้วก็หลายๆร้านก็ขายกันอยู่นะครับแอดมินเองก็พาเดินเข้ามานะวันนี้เดินทางเข้ามาวันวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะครับมาดู durian กัน หลายพื้นที่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า หลายเจ้าก็ก็มีมีบอกว่าราคาตกนะครับราคาตกราคาลงมาอยู่ค่อนข้างที่จะจะต่ำหน่อยในปีนี้อ่า อันนี้ durian ที่ไหนพี่ ของใต้นะ โอ้ ของพี่ราคาดีไหมวันนี้ ร้อยสามสิบร้อยสามห้านะเบอร์สวย ประมาณนะพี่นะ เป็นการซื้อขายกันนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ durian เบอร์เล็กเท่าไหร่พี่เนี่ย
เบอร์เล็กนี่อยู่ร้อยร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาทเนาะเบอร์เล็กร้อยห้าบาท ช่วงนี้ราคามันจะลงมาหน่อยนะพี่นะไม่เหมือนครับอ่าช่วงต้นๆร้อนไหมครับเนี่ย แผนก ขอบคุณนะครับพี่ครับอ่าดูค้าขายร่ำรวยกันครับวันนี้ช่วง อ่าปลายปลายแล้วเนาะปลายปลายฤดูแล้วยัง ปลายแล้วนะครับ ปลายแล้วนะป๋า <laughs> ช่วงปลายนะครับราคาก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม yutthapong Chanal นะครับแอดมินนะครับซื้อเสร็จก็เนี่ยบริการส่งรถเลยนะส่งขึ้นรถด้วยนะครับใครสนใจเข้ามาเข้ามาดูเข้ามาซื้อกันวันนี้นะครับ ชั่งกิโลเนี่ย โอ้โหนี่ อันนี้จบไปราคาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เขาซื้อกันเป็นราคาเท่าไหร่ ก็ถือว่าสวยนะ
ไปก็มันที่สุด
ถือว่าสวยแล้วราคานี้ อันนี้จบไปเท่าไหร่พี่ร้อยยี่ ก็อยู่ประมาณนี้ครับราคาที่แอดมินบอกเบอร์สวยก็ร้อยสามสิบห้านะวันนี้นะครับ เบอร์สวยร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบเนาะส่วนเบอร์เอ่อเบอร์หัวก็ร้อยยี่สิบนะครับเบอร์เล็กร้อยห้าบาทเนาะ ใครที่สนใจนะครับเดินทางเข้ามาดูช่วงนี้ผมบอกเลยว่า ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้กลิ่น durian มากเลย ได้กลิ่น durian แล้วก็หอมนะครับ
เก้าอยู่
รับ
หลัง
จบไปที่ไหนครับวันนี้
เก้าเก้า
ร้อย
จบไปที่ร้อยสิบห้าค่ะ
ร้อยสิบห้า เก่งมาก
เป็น สุกท้ายรถค่ะ
เบอร์สวยสุดท้ายรถนะเนาะ
ค่ะเบอร์สวยสุกท้ายรถ
เอาไปเคาะเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เอาไปเคาะขายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับค้าขายร่ำรวยนะครับ
ค่ะ
อาจจะประมาณนี้วันนี้นะครับ จะเดินดูหน่อยไหมใครอยาก อยากดูไหมเดี๋ยวพาเดินดูสักนิดนึง จริงๆมีหลายร้านหลายเจ้านะครับผมได้ยินเสียงเคาะทุเรียนเนี่ย มัน มันเหมือนเสียงเพลงเลยนะ <laughs> ตุบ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 ไม่ใช่พระตีกองเพลนะนี่ราคาเนื้อนี้เนาะสุกท้ายรถสุกอะไรเนี่ยเข้ามาดูนะครับ สุกท้ายรถก็เข้ามาดู ใครที่สนใจ เป็นทุเรียนใต้แหละ ทุเรียนใต้ ขอให้ค้าขายร่ำรวยกันนะครับ ไปดูให้ ให้อีกร้านหนึ่งตรงนี้ ครับ เบอร์เล็กเท่าไหร่พี่วันนี้ อุ้ยอันนี้กระดุมเหรอเนี่ย อันนี้ขายเท่าไหร่ ไม่รู้ราคาเนาะต้องเข้าไปถามเจ๊ อ๋อ อ่ะก็เปิดอยู่นะครับเป็นร้าน เป็นกระดุมเป็นอะไร เดี๋ยวถามให้กระดุมเขาขายเท่าไหร่ ลองดูลองดู ก้านยาวก็มี ลูกสวยๆในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ย ลูกสวยๆมากเลย นี่เป็นเบอร์ตำหนิ โอ้โห ก็ยังคึกคักอยู่นะครับท้ายฤดูกาลแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางไปไปดูทุเรียนนะครับเขาขายทุเรียนราคาถูกกันที่อยุธยาด้วยนะครับวันนี้แอดมินก็จะเดินทางไปดูไปดูทุเรียนนะครับก็ตามกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้จะพาทุกท่านเดินทางไปดู สินค้าที่มันเป็นห้างห้างหนึ่งนะอยุธยาปาร์คตรงนั้นเขาขายกัน ผมก็จะเดินทางไปไม่มีอะไรดูแล้วมั้งราคาก็จะประมาณนี้นะครับสรุปราคาให้กับทุกท่านนะครับได้ ได้ชมกันนะครับราคาเบอร์เบอร์สวยก็ร้อย ร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบนะครับส่วนเบอร์เล็กเนี่ย เบอร์เล็กร้อยห้าบาทเนาะเบอร์เล็กร้อยห้าบาทเอ่อก็จะประมาณเบอร์เบอร์ดีอ่ะลูกลูกเล็กอ่ะนะครับประมาณหนึ่งโลโลนิดๆนะครับโลกว่าก็ประมาณร้อยห้าบาทส่วนเบอร์หัวก็ร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ประมาณนี้แหละนะฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดมินนะครับ เป็นโล่งๆหน่อยโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมเดินทางก่อนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ